อุ้ยหอมหอมอันนี้คือเส้นเฟอนะคะพร้อมกับผักเพิ่นให้แบบ
หอมเนาะเออ
unlimited ค่ะผักอยู่นี่ให้หลายแห้ง
<laughs> อ่าเดี๋ยวมาลองซิมเบิงอื้อหือสดเอามาเที่ยวลาวนี่ต้องห้ามพลาดเลย สังเกตนะว่าเนื้อเขาเนี่ยเขาจะไม่ได้ลวกจนแบบสุกเกินไป
สุกเกิน
มันจะมีความแบบ medium medium หน่อยนึง
มามาอุ้ย
โอ้ผู้สาวคือตังฮักแท้เนาะมื้อนี้
ผู้ ผู้ ผู้หน่อยคือตาแพงแถว่ะอุ้ยสองนิ้วสองนิ้ว
เออ <laughs>
mini heart mini heart
เออ
งามบ่แม่งามบ่
เออ
ขอบใจขอบใจป้าคือให้ซองถ้วยพุ่นบ่โอเค
<laughs>
มาลุง
มามาเดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้เป็นเฝองัวเป็นบอเฝองัวปะเนาะเฝองัวเฝองัว
เฝองัว สามสิบพันเด้อค่ะถ้วยนี้ค่ะนี่เขากินอยู่แขวงสาละวันนะคะนี่อุ้ยหอมหอมเออ
นี่นี่นี่ หอมเนาะ น้ำซุปเขาหอมเนาะ
น้ำซุปเขาหอมแห้งเบิงเส้นอันนี้คือเส้นเฟอนะคะมาหอดลาวแล้วเขาต้องกินเฟอพร้อมกับผักเพิ่นให้แบบ
เออ
unlimited ค่ะผักอยู่นี่ให้หลายแห้ง
<laughs> นี่นี่ผักนี่หอมมากเลยเวลากินกับเฝอนะ
นี่ เขาเอิ่นผักหยังมีคนหูบ่
เดี๋ยวมาลองซิมเบิง นี่นี่
เขาเอิ่นผักหยัง
ผักนี่นี่ส่วนผักหยังคอมเมนต์แหน่เด้ออ่าเดี๋ยวมาลองซิมเบิงซิมเบิงซิมเบิงซิมแบบบ่ต้องปรุงเบิงเป็นจั่งใด
เฮ้ยแซ่บ
แซ่บละ
แซ่บอีหลีเด้ล่ะ
<laughs> อ่า
นี่ใส่บักพริก
เอาลองซิมเบิงซิมเบิงอือหือเป็นยังไงรสชาติ
แซ่บ
น้ำน้ำซุปแล้วหอมเนาะ
อืมเต็มสิบให้สิบ
อุ้ยเต็มซิมให้ซิมเลย
แซ่บอีหลี อีหลีเฟออันน้องเมยยิ้มเลยปะ
เฟิร์สน้องเมยนี่น้องเมยน้องเมยนะฮักแห้ง <laughs> สังเกตนะว่าเนื้อเขาเนี่ยเขาจะไม่ได้ลวกจนแบบสุกเกินไป
น้องเมยสบายดี สุกเกินเอาแบบ medium medium เลยอ่ะ
นี่นี่นี่มันจะมีความแบบ medium medium หน่อยนึงเออ
อุ้ยกินหอนๆแซ่บลุง
สดสดเบิง
อืมน้ำซุปแซ่บแซ่บอีหลี
เป็นยังไง ไข่ซิปเลยวะ
ให้สิบเลย
เออน้ำซุปก็หอม
เต็มสิบให้ร้อย
เออตลาดสารวันตลาดสารวันคุณ
อืมเส้นคือเส้นก๋วยเตี๋ยว
แมน
แต่เขาเอิ้นเฟอ
แต่เขาจะกินกับผักอยู่นี่
อืม
นอนยังไงบอกหน้ามาแล้วเดี๋ยวใส่เบิ้ง
มันสีหอมบักนาว
เอออือหือดู
ทุกคนวะถ้วยใหญ่บ่
นี่ถ้วยนี่
นี่
สามสิบพันประมาณประมาณห้าสิบบาท
อืมนี่ลูกชิ้นให้พร้อมได้นี่
คล้ายๆอันนี้ป่ะเฮ้ยลูกศิษย์เขาใส่อันนี้ป่ะอันนี้ยัง
ลูกชิ้นเนื้อ
เอออือหือสดเอามาเที่ยวลาวนี่ต้องห้ามพลาดเลยเฝอเฝอ
แซ่บอีหลีลุง
แล้วดูชามเบอร์เริ่มนี่ผมให้ดู <laughs> ใหญ่แห้งอ่ะ
แซ่บอีหลี
ใหญ่อีหลี เดี๋ยวเขากินบ้างเขาปรุงบ้าง
อันนี้ถ้วยพี่ลุงนะคะ ใส่ผักอุบาทอุเวีย โอ
เอามากิน้ผัก
ย ผักเข้าไหหลายแห้งนะคะ เสิร์ฟเป็นถาดเลยพุ่น ผักไหหลายแห้ง
เดี๋ยวเขาสิลองซิมเบิ่ง
ถ้วยใหญ่แห้ง
อืม
กินแบบบ่ต้องปรุงคือแบบแซ่บแห้ง
พริกเผาพริกเผาใส่เพื่ออรรถรส เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อ อือหือดาว มาลองสดสดสดน้ำซุปเบิ่ง
มาเล่าเมนูที่ห้ามพลาดก็คือเฝอข้าวเปียกค่ะ
อืมน้ำซุปน้ำซุปหอม
น้ำซุปแซ่บ
เดี๋ยวลองกินแบบนี้เบิ่ง
แซ่บขอบใจ
อืม
แซ่บบ่เต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้ให้ซีกัน
นั่นเห็นบ่น้องเมยเต็มสิบให้สิบได้นี่เอ้ย
เขา อืม เขาก็พักนี่เวลากินกับผักนี่แซ่บแม่งมาหอดลาวเด้อต้องมากิน
เมนูขึ้นชื่อเฝอ
อืม